40 จังหวัดเตรียมรับมือพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า เริ่มมีผลกระทบพรุ่งนี้ 3 เมษายน 2564 สวัสดีครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ รวมถึงกดสั่นกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ล่าสุดนะคะเวลาประมาณตี 5กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พื้นที่จังหวัดที่จะมีผลกระทบในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย ในวันพรุ่งนี้ 3 เมษายน 2564 ภาคเหนือบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และสิงห์บุรี ส่วนภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อพืชผลทางการเกษตร ในวันพรุ่งนี้ไว้ด้วย ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ได้ออกมาเตือนในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ที่จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน โดยเตือนในเรื่องของฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังฝนที่จะตกหนัก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ โดยบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า 3 เมตร บริเวณไม่มีฝนคลื่นสูง 2-3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่ง และขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับ และล่าสุดในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันที่ 2 เมษายน 2564 ในเวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ และนครศรีธรรมราช และในเวลาประมาณ 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยเตือนฝนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้มีอยู่ทั้งหมด 6 ภาค บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน และบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ทั้งนี้นะครับในวันนี้เมื่อเวลาประมาณ 7:30 นาทีเริ่มมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับ ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยฝนที่ตกนะครับ เป็นฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่มีลมกระโชกแรงไม่มีพายุลูกเห็บนะครับ ส่วนที่บริเวณบ้านแอดมินจังหวัดศรีสะเกษเมื่อคืนนี้นะครับประมาณ 21 นาฬิกาจนถึงประมาณ 2 นาฬิกาของเมื่อคืนนี้นะครับ ได้มีฝนตกรินลงมาเรื่อยๆ และมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับ แต่ฝนไม่หนัก บริเวณพื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไง พื้นที่ไหนมีฝนพื้นที่ไหนยังไม่ตกเลย หรือบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศร้อนอากาศร้อนจัด ซึ่งอาจจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้รายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นจริง ที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับ 1 เมษายน 2564 เวลาประมาณ 17:20 นาทีได้รับรายงานการเกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นที่บริเวณตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมโดยเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนในครั้งนี้เป็นเหตุทำให้บ้านเรือนราษฎรเสียหายจำนวน6หลังเสียหายอย่างหนัก2หลังและเสียหายเล็กน้อยจำนวน4หลัง ด้านนายวรวิทย์พิมพนิษฐ์นายอำเภอธาตุพนมพร้อมด้วยปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านช่างเทศบาลตำบลน้ำกล่ำออกสำรวจความเสียหายและให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยพร้อมทั้งสั่งการให้เทศบาลตำบลน้ำก่ำดำเนินการนำวัสดุช่วยเหลือซ่อมแซมในวันนี้ขอบคุณภาพข่าวจากฝ่ายปกครองอำเภอธาตุพนมต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 เมษายน 2564 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าลักษณะอากาศทั่วไปนะครับในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงมีกำลังแรงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน จะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลฝั่งอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 3 เมตรนะครับจึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันขอให้ระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักไว้ด้วยนะครับส่วนชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งจนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ 3 เมษายน 2564 ส่วนในวันนี้นะครับ 2 เมษายนบริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้ในบริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับประกอบกับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกนะครับจะทำให้ในวันนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับส่วนในวันพรุ่งนี้ 3 เมษายนจนถึงวันที่ 6 เมษายน 2564 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังนะครับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นพายุฤดูร้อนวาตภัยรวมถึงฟ้าผ่าตามรายละเอียดที่ได้แจ้งในต้นคลิปที่ผ่านมานะครับจากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 3 พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ 6 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฝน 10% ของพื้นที่นะครับจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในตอนกลางวันนะครับซึ่งจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดฝนในวันนี้บริเวณที่เน้นฝน 10% นะครับบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้นะครับฝนจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับจาก 10% จะเพิ่มขึ้นเป็น 20% ของพื้นที่ โดยนะครับชนวนเหตุให้เกิดฝนจะมีอากาศร้อนนำเข้ามาก่อนนะครับถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในตอนกลางวันบริเวณที่มีฝนนะครับอาจจะมีลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยจังหวัดที่เน้นฝน 20% ของพื้นที่นะครับบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีโดยการพัดนำเข้ามานะครับของลมตะวันออกเฉียงใต้ด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางในช่วงกลางวันอากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวนะครับอากาศร้อนเป็นชนวนเหตุให้เกิดฝนโดยการพัดนำเข้ามาของลมใต้ด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดฝนเข้ามา 10% ของพื้นที่นะครับโดยจะเน้นบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีโดยบริเวณที่มีฝนนะครับจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยส่วนบริเวณภาคตะวันออกอากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อย 10% ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยจังหวัดที่จะเน้นนะครับบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝน 40% ของพื้นที่นะครับในวันนี้จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูง 1-2 เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่เน้นฝน 40% ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช ต่อไปนะครับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากจะมีฝนเกิดขึ้น 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ โดยการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดที่เน้นฝน 60% ของพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ตและกระบี่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 3 เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนนะครับคลื่นสูง 2-3 เมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยในบางแห่งนะครับจากการพัดนำเข้ามาของลมใต้ด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อไปนะครับเราจะมาเช็คฝนจากโมเดล ECMWFwindy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันนี้ 1 เมษายน 2564 นะครับ บริเวณที่อาจจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ เวลาประมาณ 10 นาฬิกา พรเจริญ 1.2 มิลลิเมตร สร้างคอม 1.1 มิลลิเมตร อุดรธานี 0.1 มิลลิเมตร นาว่า 2.7 มิลลิเมตร บ้านท่า 3.8 มิลลิเมตร ท่าแขก 4.4 มิลลิเมตร สกลนคร 3.7 มิลลิเมตร บ้านนาคำ 0.5 มิลลิเมตร บ้านดงสวรรค์ 3.7 มิลลิเมตร ขอนแก่น 0.4 มิลลิเมตร กาฬสินธุ์ 1.4 มิลลิเมตร กุฉินารายณ์ 0.6 มิลลิเมตร มุกดาหาร 2.1 มิลลิเมตร ร้อยเอ็ด 0.5 มิลลิเมตร ชานุมาน 2.4 มิลลิเมตร ยโสธร 1.1 มิลลิเมตร อำนาจเจริญ 1.6 มิลลิเมตร ศิลาลาด 1 มิลลิเมตร ศรีสะเกษ 1.7 มิลลิเมตร อุบลราชธานี 4.6 มิลลิเมตร ขุขันธ์ 0.8 มิลลิเมตร กันทรลักษ์ 2 มิลลิเมตร เดชอุดม 2.5 มิลลิเมตร และบริเวณภาคใต้นะครับ ฝั่งตะวันตกอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยเวลาประมาณ 10 นาฬิกา รวมถึงบริเวณทวายนะครับ 3.2 มิลลิเมตร มะริด 1.6 มิลลิเมตร เกาะ 2 2 มิลลิเมตร คุระบุรี 2.4 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 3.8 มิลลิเมตร พังงา 2.5 มิลลิเมตร ภูเก็ต 2.6 มิลลิเมตร กระบี่ 3.2 มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ 0.6 มิลลิเมตร บ้านศาลาด่าน 2.3 มิลลิเมตร ตรัง 1.6 มิลลิเมตร ชะอวด 0.2 มิลลิเมตร พัทลุง 0.2 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 1.6 มิลลิเมตร อ่าวโมแล 1 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 0.2 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปเวลาประมาณ 12 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ ฝนจากที่มีเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก ก็จะเริ่มขยับเข้ามานะครับ ที่บริเวณอีสานทางตอนกลาง ภูเรือ 1.1 มิลลิเมตร เลย 0.7 มิลลิเมตร น้ำโสม 0.1 มิลลิเมตร นากลาง 2 มิลลิเมตร อุดรธานี 1 มิลลิเมตร สร้างคอม 0.4 มิลลิเมตร พรเจริญ 0.1 มิลลิเมตร บ้านท่า 0.4 มิลลิเมตร นาว่า 0.3 มิลลิเมตร สกลนคร 0.4 มิลลิเมตร พรเจริญ 0.1 มิลลิเมตร บ้านดงสวรรค์ 1.8 มิลลิเมตร บ้านนาคำ 1.4 มิลลิเมตร มุกดาหาร 0.6 มิลลิเมตร กุฉินารายณ์ 1.6 มิลลิเมตร กาฬสินธุ์ 4.5 มิลลิเมตร ขอนแก่น 3 มิลลิเมตร ชุมแพ 1.4 มิลลิเมตร บ้านไผ่ 0.2 มิลลิเมตร ร้อยเอ็ด 2 มิลลิเมตร ยโสธร 0.3 มิลลิเมตร อำนาจเจริญ 0.1 มิลลิเมตร ศิลาลาด 0.3 มิลลิเมตร ขุขันธ์ 0.2 มิลลิเมตร เดชอุดม 0.2 มิลลิเมตร หนองไผ่ 0.1 มิลลิเมตร ชุมแพ 1.5 มิลลิเมตร เพชรบูรณ์ 0.2 มิลลิเมตร หล่มสัก 0.2 มิลลิเมตร ประจวบคีรีขันธ์ 0.3 มิลลิเมตร บางสะพานน้อย 0.4 มิลลิเมตร เกาะ 2 1.8 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 3.1 มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี 1.6 มิลลิเมตร ภูเก็ต 0.9 มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช 0.3 มิลลิเมตร ตรัง 1.9 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 1.1 มิลลิเมตร และยะลา 1.1 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปเวลาประมาณ 14 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ก็ยังจะให้มีฝนเกิดขึ้นนะครับ เวียงจันทร์ 0.2 มิลลิเมตร เลย 1.9 มิลลิเมตร อุดรธานี 0.1 มิลลิเมตร บ้านท่า 0.3 มิลลิเมตร ท่าแขก 0.4 มิลลิเมตร หล่มสัก 0.2 มิลลิเมตร ขอนแก่น 3.9 มิลลิเมตร มุกดาหาร 0.2 มิลลิเมตร นครราชสีมา 0.5 มิลลิเมตร สุรินทร์ 0.3 มิลลิเมตร สระแก้ว 1 มิลลิเมตร สวนผึ้ง 8 มิลลิเมตร ทองผาภูมิ 0.4 มิลลิเมตร อุ้มผาง 0.4 มิลลิเมตร หัวหิน 1.4 มิลลิเมตร ประจวบคีรีขันธ์ 0.9 มิลลิเมตร บางสะพานน้อย 4.4 มิลลิเมตร เกาะ 2 5.5 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 5.3 มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี 1.8 มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช 0.9 มิลลิเมตร ภูเก็ต 2.4 มิลลิเมตร ตรัง 4.1 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 0.8 มิลลิเมตร และยะลา 1.9 มิลลิเมตร ต่อไปนะครับเวลาประมาณ 17 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ยังจะให้มีฝนเน้นบริเวณเวียงจันทร์ 0.7 มิลลิเมตร เชียงคาน 0.3 มิลลิเมตร น้ำสม 0.1 มิลลิเมตร สร้างคอม 4.8 มิลลิเมตร พรเจริญ 2.2 มิลลิเมตร อุดรธานี 0.3 มิลลิเมตร บ้านท่า 0.2 มิลลิเมตร นาว่า 0.5 มิลลิเมตร ท่าแขก 0.2 มิลลิเมตร ชัยภูมิ 0.4 มิลลิเมตร บัวใหญ่ 0.3 มิลลิเมตร บำเหน็จณรงค์ 0.2 มิลลิเมตร สระโบ 0.3 มิลลิเมตร หันคา 0.3 มิลลิเมตร วงเวียนสระแก้ว 0.2 มิลลิเมตร ไทรโยค 0.1 มิลลิเมตร กาญจนบุรี 0.3 มิลลิเมตร ทองผาภูมิ 0.1 มิลลิเมตร สวนผึ้ง 1.8 มิลลิเมตร ทับสแก 0.5 มิลลิเมตร บางสะพานน้อย 0.4 มิลลิเมตร ชุมพร 0.3 มิลลิเมตร เกาะ 2 1.5 มิลลิเมตร หลังสวน 0.3 มิลลิเมตร ท่าชนะ 0.7 มิลลิเมตร คุระบุรี 1.2 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 1.9 มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี 0.1 มิลลิเมตร ขนอม 1 มิลลิเมตร บ้านนาสาร 0.8 มิลลิเมตร พังงา 1.5 มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ 0.2 มิลลิเมตร ภูเก็ต 0.1 มิลลิเมตร กระบี่ 0.2 มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช 0.2 มิลลิเมตร บ้านศาลาด่าน 1.2 มิลลิเมตร ตรัง 0.3 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 0.5 มิลลิเมตร และอ่าวโมแล 0.3 มิลลิเมตรนะครับ และเวลาประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไป กลุ่มฝนก็จะเริ่มซาซาลงนะครับ และเราจะมาดูนะครับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ในขณะนี้อยู่เลียบชายฝั่งบริเวณมาริดนะครับ ประเทศเมียนมา และเยื้องบริเวณทวายนะครับ คาดว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ จะค่อยๆสลายตัวนะครับ ที่บริเวณระหว่างเมืองทวายและเมืองมาริดนะครับผม บริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ยังจะมีฝนต่อนะครับในวันนี้ และอาจจะมีคลื่นลมแรงต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ 3 เมษายน 2564 ก็ขอให้ประชาชนเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับในระยะนี้ ส่วนเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งไว้ด้วยนะครับบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนบริเวณประเทศลาวกันนะครับ โดยในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 10 นาฬิกาฝนนะครับจะเริ่มเข้ามาที่บริเวณปากเซ 4.9 มิลลิเมตรนะครับ อัตตปือ 2.2 มิลลิเมตร ส่วน 12 นาฬิกานะครับ กลุ่มฝนกระจายในบริเวณประเทศลาว ที่ปากเซ 2 มิลลิเมตร อัตตปือ 0.5 มิลลิเมตร บริเวณอื่นๆก็ยังมีนะครับ แต่เป็นฝนประปราย เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับ ประเทศลาว ที่บริเวณปากเซ 0.3 มิลลิเมตร อัตตปือ 0.3 มิลลิเมตรนะครับ และหลังจากนั้นก็ยังจะมีตกนะครับ แต่ว่าตกในบางพื้นที่ กลุ่มฝนจะลงไปที่บริเวณประเทศกัมพูชา เวลาประมาณ 20 นาฬิกา
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ